สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้ง ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง ห้า ตอนด้วยกัน พันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์อาข่าค่ะ จะพูดทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมา อัตลักษณ์ ปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่ รวมทั้งการรวมตัวช่วยเหลือกันในกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันนะคะ อันดับแรก อย่าเรียกว่าอีก้อแต่ให้เรียกพวกเขาว่าอาข่า มีเรื่องราวความเข้าใจผิด ทัศนคติหรืออคติที่ไม่ค่อยดีกับคนอาข่ามากมายหลายเรื่อง ซึ่งพวกเขาอยากจะบอกเล่าและอยากปรับแก้ทัศนคติต่างๆเหล่านั้น เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของอาข่าในมายาคติ พบกันในพันแสงรุ้งค่ะ
ก่อนที่ ผู้ชาย จะไปแต่งงานต้องไปผ่านกับมิดะคนนี้ หนูได้รับรู้แล้วหนูก็เถียงกับอาจารย์ อาจารย์มันไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
เรื่องนี้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็อย่างเช่นบทเพลงมิดะที่ขับร้องโดยจรัลมโนเพ็ชรนะคะ
ภาพลักษณ์สิ่งเหล่านี้เราน่าจะแก้ไขนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามีแบบมีผลกระทบต่อผมเหลือเกิน
ให้เขาเป็นคนเขียนแก้
เรื่องราวของมิดะและลานสาวกอด ถูกผลิตซ้ำผ่านงานวิจัย งานเขียนและนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ล่าสุดคือเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
มีเพื่อนคนหนึ่ง อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยโทรศัพท์ขึ้นมาหาผมว่าเออตอนเนี้ยมีสำนักพิมพ์ แห่งหนึ่ง ที่พิมพ์หนังสือการ์ตูนออกมาฉบับหนึ่งบอกว่าเออเนี่ยเกี่ยวกับคจีเกี่ยวกับเรื่องราวของอาคาโดยตรงเลยนะอะไรเงี้ยคือเนื้อหาอาจจะบอกว่าเออ เนี่ยของคนอาคาเนี่ยมีคจีนะผู้หญิงบอกว่าถ้ามีลูกชายเนี่ย ต้องไปเรียนกับคนนี้เรื่องของเพศสัมพันธ์
คือแน่นอนว่าคนที่เขียนการ์ตูนเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะทำให้ผู้อ่านนั้นรู้สึกคลายเครียดเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลกมากๆเลยนะ แน่นอนเราฟังแล้วเรารู้ว่ามันไม่จริงแล้วมันก็สะเทือนใจมากๆ
เกิดปฏิกิริยาและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ของคนอาข่า
อยากจะบอกนิดหนึ่งนะครับว่าไม่ได้มาเรียกร้องเราไม่ได้ต่อสู้อะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่า อาจจะทำยังไงให้สังคมส่วนใหญ่ รับรู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรแล้วก็แสดงตัวตน
คนไทยเชื้อสายอาข่านักวิชาการและกัลยาณมิตรนัดหมายคุยกันในวันนี้ เพื่อวิเคราะห์และหาแนวทางทำความเข้าใจกับสังคม
ที่จริงเราชี้แจงไปไม่รู้กี่ปีแล้วนะชี้แจงตลอดแต่ทำไมเขายังผลิตซ้ำมาซ้ำมาเรื่อยๆมันไม่จบสิ้นสักทีเพราะเขาไม่รู้อย่างบางเล่มเนี่ยตรงนี้เนาะ อย่างเล่มนี้ก็พยายามจะชี้แจงว่าข้อมูลชุดนั้นมันคือมันผิดทำไมคนไม่มีคนมาอ่านชุดนี้บ้างล่ะแต่เผอิญว่าไอ้ชุดที่เขียนอย่างนี้มันเยอะกว่าไงแต่ไอ้คนที่เขียนอย่างนี้มันมีน้อยกว่าแล้วก็ไม่ค่อยแพร่หลาย
ที่เราสามารถทำได้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเราทำอย่างต่อ
แกนหลักที่ชวนเพื่อนๆมาคุยกันในครั้งนี้ก็คือกลุ่มอาขายา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่มาเรียนและทำงานในเชียงใหม่ แม้จะไม่ชอบใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่คนอาขารุ่นใหม่หลายคนไม่มั่นใจในความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง เมื่อจะทำความเข้าใจกับคนภายนอกก็อยากจะทำความรู้จักตัวเองให้ชัดเจนและมั่นใจซะก่อน วันนี้จึงชวนผู้อาวุโส มาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นจริงของคนอาขา
คือข้าหลักที่สู้ปูผัวแม่ นิ้วข้าเช่ระดาข้าเช่มีดาเอลคนแมว比较嘛啦，要做没有嘛弄个，老婆把学啊嘛弄嘛，做这嘛他教的，你找。
ในชุมชนอันห่างไกลการทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะติดขัดเรื่องภาษาการสื่อสารการตีความและโลกทัศน์ที่ไม่เหมือนกัน คุณปนัดดาบุญยสารนัยเคยเป็นนักพัฒนาและทำงานวิจัยเกี่ยวกับอาคามามากกว่า ยี่สิบ ปีจากประสบการณ์คุณปนัดดายืนยันว่าในชุมชนอาคาไม่มีมิดะ แต่มีคำที่ออกเสียงใกล้เคียงกันคือคำว่ามีดะ
ในภาษาของเขาเนี่ยเขามีคำว่าหมี่ดะที่แปลว่าหญิงสาวหญิงผู้หญิงที่เด็กวัยรุ่นนะคะที่เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนจากเด็กผู้หญิงมาเป็นเด็กสาวในวัยช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าหมี่ดะ
คำว่ามิดะที่พวกเราเข้าใจก็คือเหมือนกับเป็นความหมายเชิงลบ
มิดะในบทเพลงเนี่ยหมายถึงผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแล้วสามีตายหรือว่าเลิกลากันแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับได้รับบทบาทจากมอบหมายจากชุมชนเนาะจากหมู่บ้านให้มาเป็น ครูสอนเรื่องทางเพศให้กับผู้ชายหนุ่มที่กำลังจะมีคู่ครองอะไรเงี้ยซึ่ง ตลอดช่วงที่อยู่ในหมู่บ้านกับชาวบ้านอาขาเนี่ยไม่เคยพบ คนคนตรงเนี้ยที่ทำหน้าที่บทบาทตรงเนี้ยไม่เคยพบ
ข้อมูลนี้ตรงกับคำบอกเล่าของชาวบ้านในชุมชน
มีดาน่าสาวไปไงหญิงสาว ความหมายคือหญิงหญิงสาวอะค่ะ ไม่มีความหมายอื่นค่ะ
คนแต่งงานแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แต่งงานแล้วเขาจะเรียกว่าอามามาฮะ
那阿里耶，让大人们点啊，阿达达哈来点。
แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะจะกลายเป็นอัตดาฮะ
ชาวอาขาจำนวนมากอยู่แต่ในสังคมของตัวเองไม่ค่อยได้แลกเปลี่ยนกับโลกภายนอกหลายคนรู้สึกไม่พอใจเมื่อรู้ว่ามีคนพูดถึงผู้หญิงอาขาในแง่มุมนี้
ไม่มี
你家好你了，你嘛都没那么家要上公家的嘛卡，
ไม่ใช่วัฒนธรรมอาข่า
嗯。啊，偏见那个新疆啊，这都嘛没那个的嘛卡的，
เขาบอกว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องสอนเพราะว่ารู้อยู่แล้ว
嗯，嗯，对。
เมื่อทุกฝ่ายยืนยันตรงกันว่าไม่มีมิดะ แล้วความคลาดเคลื่อนทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไร
บางคนก็ไปบอกว่าเอ๊ะเพลงแต่งขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้แต่งขึ้นมาลอยๆนะแต่งมาจาก มีงานอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเองก็คิดว่า ภาษาที่เข้าใจกันยากเนี่ยมันทำให้ข้อมูลมันเพี้ยนไปเยอะมันบิดเบือนไป สมัยที่เคยไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยชาวบ้านพูดภาษาไทยได้น้อยมากแล้วก็เราก็ยังคิดว่าเอ๊ะแล้วคนเขียนหนังสือเล่มนั้นเขาเขียนก่อนที่เราจะเกิดอีกอะแล้วตอนนั้นเขาคุยกับใครก็ไม่รู้มันก็น่าก็เป็นที่น่าเป็นไปได้ว่าความเข้าใจที่ผิดกันเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดข้อมูลแบบนี้ออกมา
ที่มีข้อเขียนแล้วก็ค่อนข้างจะมีอิทธิพล เป็นหนังสือสามสิบชาติในเชียงรายซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนมานานพอสมควรแล้วก็เนื้อหามิดาเนี่ย เป็นเนื้อหาหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกเผยแพร่มาและกลายเป็นภาพลักษณ์ที่เขาตีความหมายเข้าใจผิดต่อผู้หญิง ไปอีกแง่หนึ่งเลยถามว่าอาคาเนี่ยมีการจับไม้จับมือกอดกัน ว่าการคุยกันจีบกันเนี่ยมีไหมมีนะครับแต่ทำหน้าที่เหมือนกับ เป็นมิดาแล้วก็เป็นครูสอนเรื่องเพศต้อง <laughs> อย่างอย่างที่ได้เผยแพร่ไว้เนี่ยก็ไม่มีนะครับใน ในประวัติศาสตร์เองก็ยังค้นหาไม่เจอเลย
ภาพที่ถูกสร้างมาพร้อมกับมิดะก็คือลานสาวกอดซึ่งถูกนิยามจากคนข้างนอกว่าเป็นลานสำหรับให้หนุ่มสาวอาขามากอดกัน
ในภาษาของเขาเนี่ยเขาเรียกลานนี้ว่าแดกของแดกของก็คือลานดินที่อยู่ บริเวณด้านหน้าหมู่บ้านใกล้ๆกับประตูหมู่บ้านนะคนหนุ่มสาวชาวอาขาเนี่ยเขาจะมาร้องรำหลายที่เขาก็ไปยืนกันแบบกอดคอกันใช่ไหมคะโอบคอกัน ทีนี้คนที่คนไทยเราช่วงนั้นที่ขึ้นไปเที่ยวแล้วไปพบลานนี้แล้วก็เห็นมีสาวๆมายืนวงกลมล้อมรอบกันกอดคอร้องเพลงกัน ก็ตั้งชื่อให้เขาว่าลานสาวกอด
แม่เคยได้ยินไหมคะว่าคนข้างนอกเนี่ยเขามองว่าลานวัฒนธรรมเนี่ยเป็นลานสาวกอด
做爱俺来来的妈妈的做嘛的给你讲嘛那一摆，你出来讲俺俺，做嘛的么伢嘞，都他卡跑都讲嘞，那都出来那都讲嘛来的嘛都没丢嘞，
อ๋อก็เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินว่าคนภายนอกมองแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
都嘛比如伢娘俺妈卡嘞，那姑个我妈咱妈妈没个娘啊，
ก็คือ
叫好我瞧不上俺妈看呢。
อย่าหาหาให้ดึงไงเขาเด้อ
呃，啊不要过里要跟我瞧的，俺的妈妈当我瞧不上。
ค่ะก็จะมีแต่จะมีแต่
我们那个，
คนที่เป็นแฟนกันเขาจะคุยอะไรอย่างงี้หลังจากที่เขาเต้นร้องเพลงเสร็จ
他一都应该都嘛个娘啊，他一一个一一个嘛个娘啊妈的。
แล้วก็เย็นๆเนี่ยก็จะ ก็เวลาแสดงก็จะอยู่รอบรอบกองไฟค่ะ
ในวัฒนธรรมอาข่าการตั้งชุมชนที่สมบูรณ์ต้องมีแดของหรือลานวัฒนธรรม แดของเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งต้องทำพิธีเซ่นไหว้ทุกปีต้องมาร่วมร้องเพลงเต้นรำในยามค่ำคืนทุกเดือน การเต้นรำที่มีจับมือโอบไหล่เป็นเรื่องปกติไม่ถือว่าผิดธรรมเนียม
คล้ายๆเป็นโรงเรียนอะโรงเรียนชุมชนแต่อาจจะต้องจัดกิจกรรมเฉพาะกลางคืนเท่านั้นอะเพราะว่ากลางวันเขาไปทำเกษตรใช่ไหมกลางคืนเขาก็มีลานอ่าเป็นลานในการแลกเปลี่ยนลานแห่งการร้องเพลงลานแห่งการเรียนรู้เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ก็ก็มีอยู่ในการที่หนุ่มสาวเองคนที่ไม่ได้แต่งงานนะครับ มีโอกาสมาพบปะมาเจอถือเป็นโอกาสในการมาพบปะมาเจอ
เนื้อหาบทเพลงส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตฤดูกาลวัฒนธรรมและความสามัคคีในชุมชน
เมื่อกี้เพลงที่กำลังจบไปเนี่ยเป็นเพลง งานแล้วก็มีลูกแล้ว ตั้งแต่เด็กว่าเขาต้องเตรียมตัวตั้งแต่แต่งกายจนถึงการแต่งงานแล้วก็ไปเป็น มีอะไรนะมีเรือนหอแล้วก็สร้างลูกแปลนบ้านแปลนเมือง
นอกจากหนุ่มสาวแล้วผู้รู้ผู้อาวุโสคนที่แต่งงานแล้วรวมทั้งเด็กๆก็มาร่วมสนุกและเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านเรื่องเล่าและบทเพลง
คนอาคาเนี่ยเดือนละครั้งเนี่ยต้องไปลานให้ได้ถ้าลานตรงนี้คนไม่ไปเล่น บอกว่าถ้าเป็นผีเนี่ยในแง่ของ สิ่งชั่วร้ายมาเล่นเนี่ยเป็นปัญหาต่อชุมชนนะครับ
คือ อย่างน้อยสุดเนี่ยต้องไปเดือนละหนึ่งครั้งถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปเดือนละหนึ่งครั้งเนี่ย คนที่เป็นเป็นสาวโสดอะแล้วก็อายุเยอะที่สุดอะ จะไม่ดีกับคนนี้
ถ้าไม่ชุมชนครอบครัวเจ็บป่วยเจ็บไข้อะไรเนี่ยนะเยอะเพราะฉะนั้นต้องไปเล่นในลาน อย่างน้อยเดือนละครั้งอย่างนี้นะ
เบื้องหลังความเชื่อคือภูมิปัญญาในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชนกลางหุบเขาผ่านความบันเทิงที่มีชีวิตชีวา ซึ่งภาพงดงามยามค่ำคืนอย่างนี้ค่อยๆเลือนหายหลังมีไฟฟ้าและถนนเชื่อมต่อกับโลกภายนอก
เพราะเมื่อก่อนนี่จะเป็นที่บันเทิงสำหรับคนวัยรุ่นเลย แต่ว่าสมัยนี้ไม่เอาแล้วลานวัฒนธรรมมีอะไรที่บันเทิงกว่าลานวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้
หนูก็ไม่ทราบนะคะส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆลงไปในข้างล่าง ลงไปเรียนในเมืองก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาในบ้าน
ก็เป็นกิจกรรมที่น่าเสียดายนี่แหละเหตุผลที่ทำให้คนรุ่นใหม่เองก็ไม่ค่อยได้เรียนรู้เรื่องของตัวเองในแง่ของบทเพลง การเต้นรำท่าเต้นอะไรต่างๆก็เพราะว่ามีทางเลือกอื่นที่ที่ที่ดูก็บทบาทนี้ก็เลยลบหายไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ข้อเท็จจริงเรื่องมิดะและลานสาวกอด เป็นสิ่งที่คนอัคาอยากอธิบายเพื่อแก้ไขทัศนคติที่คลาดเคลื่อนมาเป็นเวลานาน ความเข้าใจผิดทั้งเรื่องมิดะ
ค่ะ
และเรื่องลานสาวกอด
ค่ะ
มีผลกระทบอะไรบ้างกับคนอาคาคะ
มีผลกระทบมากๆก็คือ